สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอาจารย์เอื้อนะครับ จะมาทำช่อง Youtube นะครับ เริ่มจากหนึ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมี Gmail นะครับ ทุกท่านจะต้องมี Gmail ถึงจะทำช่อง Youtube ได้นะครับ อ่า คราวนี้ ดีป่ะเนี่ยปากกาย ฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราจะมาเริ่มนับหนึ่งกันนะครับ ในการทำช่อง Youtube step ที่หนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องมี Gmail วันนี้อาจารย์เอื้อจะมาทำให้ดูว่า Gmail ทำยังไง ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆนะครับ และความบันเทิงจากช่องอาจารย์เอื้อสอนทำ Youtube นะครับ อ่าเราจะมาเริ่มกันนะครับ เริ่มนับหนึ่งกันเลย ขั้นแรกนะครับ ท่านจะต้องเข้ามาที่หน้า Google แล้วไปตรง Gmail แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดสร้างบัญชี ปุ๊บ เขาบอกว่าสำหรับ การใช้งานส่วนตัว หรือสำหรับการใช้ธุรกิจเราเริ่มด้วยการสำหรับการใช้ส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลย ปุ๊บ คราวนี้คุณก็กรอกชื่อนามสกุลนะครับ จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงก็ได้หรือ ชื่อเล่นนะนามสกุลเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ สมมุติ ผมเขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หรือภาษาไทยก็ได้ ลา คาราเทพ เขียนว่า หนึ่งหกแปด นามสกุลหนึ่งหกแปดนะครับ ขั้นต่อมาเมื่อเราได้ชื่อนามสกุลแล้วเราก็กดถัดไป นะครับปุ๊บ กดถัดไปปุ๊บเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ใส่ใส่วันเดือนปีเกิดไปนะ ใส่เพศนะครับ แล้วก็กดถัดไป ปุ๊บ เลือก Gmail ของคุณอ่า นี่ Akalatep เขามีแนะนำให้เลยนะ Akalatep เซเว่น กดถัดไปปุ๊บ ใส่รหัสผ่านนะฮะ อันนี้แนะนำว่าต้องจำให้ได้นะครับถ้าจำไม่ได้นี่จบข่าวเลยนะฮะ เมื่อรหัสผ่านสองอันต้องเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็กดถัดไป เพิ่มอีเมลสำหรับกู้คืนนะครับอันนี้ ก็ใส่อีเมลสำหรับกู้คืนสำหรับคนที่ ยังไม่มีก็ข้ามได้เลยตรงนี้นะครับ กดข้ามได้เลยแต่คนที่มีอีเมลสำหรับกู้คืนก็ควรใส่ไปด้วย นะครับแล้วก็ กดถัดไป ก็ได้แล้ว Akalatep ชื่อ Akalatep หนึ่งหกแปด Akalatep เซเว่น กดถัดไป ปุ๊บปุ๊บ กดถัดไปเสร็จปุ๊บ อ่านข้อกำหนดเสร็จแล้วก็ตอบยอมรับ ยอมรับ สำเร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ Gmail แล้ว นะครับ เห็นไหมครับไม่ยาก